สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ หลังจากที่รอกันมานานครับสำหรับอีกหนึ่ง notebook อย่าง Lenovo Y ห้าศูนย์แปดศูนย์ รุ่นล่าสุดในปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ได้รับการยืนยันในเรื่องของสเปคแล้วครับ ว่าจะมาพร้อมด้วยหน่วยประมวลผล Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดสองศูนย์ HQ พร้อมด้วยการ์ดจอแยก GeForce GTX เก้าหกศูนย์ เอ็ม ครับ ซึ่งคำถามที่สงสัยต่อมานั่นก็คือในเรื่องของราคาใช่ไหมฮะ โดยจะแบ่งเป็น สาม ราคาหลักๆนะครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะมี ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดสองศูนย์ HQ ครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX เก้าหกศูนย์ เอ็ม Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ที่ต่างกันก็คือขนาดของแรมครับ แล้วก็ โอ เอส นะฮะ โดยจะเห็นได้ว่า Lenovo วาย ห้าศูนย์แปดศูนย์ รุ่นล่างสุดครับ จะได้รับความนิยมมากที่สุดก็ยังคงราคาไว้ใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าการ์ดจอที่ได้มาเป็น GTX เก้าหกศูนย์ เอ็ม ซะด้วยครับ ทำให้เล่นเกมได้ลื่นกันเลยทีเดียว แถมจอแสดงผลคาดว่าน่าใช้ ที เอ็น เหมือนเดิมนะฮะ แต่คุณภาพจะสูงขึ้นครับ ส่วนวันเวลาในการวางจำหน่ายคร่าวๆคาดว่าจะมาในช่วงไม่นานนี้เนี่ยฮะ อาจจะเป็นเดือนมิถุนายนก็เป็นได้ครับ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจก็เก็บสตางค์รอแล้วก็ติดตามข่าวสารจาก NotebookSPEC ที วี ได้เลยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ